สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับพบกับผมนะฮะโอฟอร์ดนะครับ เช่นเคยนะครับ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะ ตามช่องทาง YouTube นะครับ โอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็มีรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นรถยนต์กระบะ Ford Ranger ในรุ่น XL+ Sport นะครับนะฮะ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ ราคาที่จำหน่ายนะฮะจะอยู่ที่ 685,000 บาทนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะฮะให้กำลังถึง 2.2 ลิตรนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด 160 แรงม้านะครับ มาดูกันเลยครับนะฮะว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับ ก็เริ่มจากบริเวณไฟนะครับ อันนี้คือใส่ชุดครอบไฟหน้านะครับ แล้วก็ เป็นกระจังหน้าทรงรังผึ้งนะครับ ตัวหนังสือสีแดงนะครับ คำว่า Ford แล้วก็จะมีตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ตัวสีขาวนะครับนะฮะ ส่วนฝากระโปรงอันนี้ใส่สกู๊ปนะครับ ทรงเป็นทรงสูงนะครับนะฮะ พร้อมกับคำว่า Ranger นะครับ ตัวสกู๊ปนะฮะเนี่ยสามารถ ติดตั้งนะครับ แล้วก็เรามีการเชื่อมซิลิโคนนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเข้านะฮะอายุการใช้งานก็จะได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ลงมาด้านล่างนะครับ เป็นตัว กันชนอันนี้เราพ่นเป็นสีดำนะครับดำด้าน เพื่อให้เข้ากับตัวด้านหน้านะครับ แล้วก็มีความดุดัน นะครับ ต่อมาด้านข้างนะครับนะฮะ ติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ซุ้มล้อก็มีการซิลิโคนเช่นเดียวกันนะครับ งานถือว่าเรียบร้อยมากเลยทีเดียวเลยนะฮะ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ส่วนยางนะครับ เป็นยาง ของฮันกุ๊กล้อก็จะเป็นล้อตัวลายดอกไม้นะครับ ขอบ 16 นิ้วนะฮะ ส่วนไซส์ของยางเนี่ยก็คือ 265/70 นะครับ ขอบ 16 นะฮะ ในรุ่นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ รุ่น XL+ Sport จะมีไฟเลี้ยวที่บริเวณแก้มนะครับ แล้วก็บอก เครื่องยนต์นะฮะว่าเป็นรุ่น 2.2 ลิตรนะฮะ เกียร์ 6 สปีด พร้อมกับกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ เป็นสีดำด้าน อันนี้คือติดมาจากโรงงานนะครับ ติดตั้งคิ้วกันสาดเพิ่มไปนะครับ อันนี้เป็นคิ้วกันสาดแท้นะครับของ Ford นะครับนะฮะ คิ้วประโยชน์ของคิ้วกันสาดก็คือนะฮะจะช่วยระบายความร้อนนะครับ ขณะที่เราจอดรถตากแดดนะครับนะฮะหรือตากฝนนะฮะเราแง้มกระจกลงมานิดนึงนะครับ ก็จะช่วยระบายความร้อนจากภายในห้องโดยสารได้เลยทีเดียวนะฮะ ราวหลังคานะครับ สีดำนะฮะ ตัวฟิล์มนะฮะอันนี้เราติดฟิล์มเป็นฟิล์มขนาด 60% รอบคันนะครับเป็นแบบเนื้อสีดำนะฮะ ซึ่งพอเรามองไกลๆเราจะค่อนข้างตัดกับตัวรถสีขาวนะฮะดูสปอร์ตนะครับ เบ้ากันรอยมือเปิดประตูนะครับนะฮะ ส่วนสติกเกอร์นะครับอันนี้ติดตั้งเป็นลายสาดโคลนนะครับแล้วก็ตีคำว่า Ranger นะครับ ในส่วนของตัวนี้ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยนลายสติกเกอร์เลือกลายตามใจชอบได้เลยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันครับนะฮะพร้อมกับซุ้มล้อที่เว้าตัวฝาถังน้ำมันเพิ่มเข้ามานะครับ roll bar หลังนะครับ เป็นของ Outlander นะครับ เป็นเหล็กดำด้านนะครับมีขนาดที่แข็งแรงนะฮะ
เดินด้ายสีดำนะคะพร้อมกับลวดลายนะคะสวยงามมากค่ะ
ข้อไฟท้ายนะฮะ
และในส่วน
แล้วก็สติกเกอร์ฝาท้ายด้วยนะครับ
หน้าจอนะคะ
อันนี้เป็นเบ้ากันรอยนะฮะมือเปิดประตูฝาท้ายนะครับ
หน้าจอตัวนี้ค่ะสามารถสั่ง
กันชนหลังครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นของ Outlander นะครับ
มีระบบ
พร้อมหูลากจูง2ตำแหน่ง
นะคะในพื้นที่เตือนอุบัติเหตุนะคะ
เดี๋ยวมาดูในห้องโดยสารนะครับ
พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตัวนี้นะคะ
สำหรับ
แบบไฟฟ้าค่ะ
รุ่น XL Plus Sport นะครับตัว Open Cab นะฮะนี่สามารถเปิดได้ถึง 90 องศาเลยทีเดียวเลยนะครับนะฮะ
มากเลยนะคะตัว XLT
แล้วก็คันนี้เปลี่ยนเบาะหนังนะครับนะฮะแล้วก็ ลูกค้า confirm ว่าขอเป็นด้ายสีแดงนะฮะ เพิ่มความดูสปอร์ตนะฮะ มากยิ่งขึ้น
เราไปดูในส่วนของชุดแต่งแล้ว
บริเวณหน้าจอนะครับ
ภายในแล้ว
อันนี้มีการอัปเกรดนะฮะหน้าจอใหม่นะครับนะฮะ
นะคะถ้าอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะสามารถโทรหาขวัญได้
เกียร์ manual 6 speed นะครับ
599599
สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ
ลิงก์นะคะ
ระบบพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะ
ก็ add ไปที่ไลน์ขวัญได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ
โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะฮะรถยนต์นะฮะฟอร์ดนะครับกระบะฟอร์ดเกิดมาแกร่งนะครับนะฮะสามารถติดต่อนะฮะ สอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0815670078 นะครับหรือ add LINE ID นะครับ newo192 นะครับ ฝากลูกค้านะครับกด ติดตามนะครับในช่องทาง YouTube นะครับ โอฟอร์ดปทุมนะครับนะฮะส่วนสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนะฮะทางออนไลน์นะครับ สนใจนะฮะอยากจะ มีการจองรถนะครับสามารถโอนเงินผ่านเข้าบัญชีบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในโซนต่างจังหวัดนะครับอันนี้เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะครับ
100%นะคะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะถ้าเกิดมีคลิปดีๆนะต่อไปนะฮะ จะนำมารีวิวให้ชมอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ